เอวันเมสุตังเอกังสมย,ยังปะคว,วาภาละนะสิยังวิหารติอิสิปะเตนะมิคทาเยตันตะละโขปะคว,วาปัญจวคีเยพิกขุอามันเตสิเทวะเมพิกขเวอันตาปะพะชิเตนะเสวิตพายโยกจายังกาเมสุกามะสุข,ขังนิริกานุโยโคหิมโม อินโนคัมโมโปทุฉนิโกอนะริโยอนันทะตันสันหิโตโยจายังอัตกิละมะฐานุโยโคทุโขอนะริโยอนัตทะสันหิโตเอเตเตพิกะเวอุโพอันเตอนุปะคัมมามฉิมาปฏิปทาตตะทาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะระนียะณกะระนีอุป ปะสัมมาะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตะติกะตัมมะจะกสาภิกขเวมัชมาปฏิปาทาตถาคเตนะอภพิสัมพุทธาจักขุก,กะระนียานะกะระนิอุปปะสัมมาะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวะตะตัตติอะยะเมวะอะ,ะริโยอา ทางคิโกมัคโเสยะทีนางสัมมาทิฏฐิสัมมากับสัโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกเทเวมัชิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิธรรมพุทธาจักขุกกรณียานะการณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตติอิทังโขปะ นณะพิกาเวทุกขงังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามารณาปิทุกขังโสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนะสุป,ปายาสาปิทุกขาอปปโโขาัปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุกโขยมปิดฉังณนะละพะติตตัมปิทุกขังสังคิเตนะ ปันจุปาทานักขันธาทุกขาอิทงองังโขปณะพิขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโบโนภะวิกานันธิราคะสะหะคะตาตันตะละตันตละลาภินันทินีเสยะทีนังกามตันหาพระวันตันหา วิภะวะตัญหาอิทงังโขปาณะพิกเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัดสาเยว,วะตัญหายะอเศส,สวิลาคะนิโรโทจาโคปฏินิสันโคมุตติอานาละโยอิทงังโขปะณะพิกเวทุกขานิโรโทโลทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริยะ อะทางคิโกมัคโเสยะที่ทางสัมมาทิฏฐิสัมมากัสโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยาสัจจันติเมพิกเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจักคงอุทปาทิยานังอุทปาิปัญญาอุทะปาิวิชาวอุทปาิอโลโกอุทปาิตังโขปณิถัง ทุกขังอริยะสัจจังปะริเยยันติเมพิกเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปฏิญาณังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอะโลโกอุทัปปิตังโขปนิถังทุกขังอริยะสัจจังปริยาตันติเมพิกเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปฏิญาณังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอะโลโกอุทัปฏิ นิถังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพออนานุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทปาะิยานังอุทปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทปปิตังโขปานิถังทุกขนิสมุทโยอริยสัจจังปะหาตันพันติเมพิขเวปุเพอนานุสุเตสุทมเมสุจักคุง อุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิถังทุกขาสมุทะโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทัปฏิ อิทางทุกข,ขานิโรโท,ท, er ท,ท,โทอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนานุสัตุสัตสุเตสุเมทมเมสุจากขุงอุทัพฏิยานังอุทัพฏิปัญญาอุทัพฏิวิชาอุทัพฏิอโลโกอุทัพฏิตังโขปนิถังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัชิกาตันพันติเมพิคเวปุเพอนานุสุเตสุทมเมสุจากขุงอุทัพฏิยานังอุทัปปิปัญญา อุทปพติวิชาอุทปฏติอโลโกอุทปฏติตังโขปนิถังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตันติเมพิคเวปุเพอานะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏติญานังอุทปฏติปัญญาอุทปฏติวิชาอุทปฏติอโลโกอุทปฏติอิถังทุกขานิโรโทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิคเวปุเพอานะนุสุเตสุ ทมเมสุจักขงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาวอุทัปปิอโลโกอุทัปปิตังโขปนิถังทุกขานิโรโทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตันทันติเมพิกเวปุเพอานนุสุเตสุทมเมสุจักขงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาวอุทัปปิอโลโกอุทัปปิตังโขปนิถังทุกขะ นิโลทัคคามินีปฏิปทาอริยสัจจางพาวิตันติเมพิเวปุูเพอนณะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงุทัพปฏิญาณุทปฏิปัญญาุทัปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกุทปฏิตังโขอริยสัจจันติเมพิเวอิเมสุจัตตุสุอริยสัจสัจเจสุอวันติปะนิวังลัง ทวาทะสาการังยะถาภูตังยานะทัศนังนวิสุวิสุทธังอะโหสิเนวตาวาหังพิเวสะเทวะเกโลโกสามาละเกสาพระละหะมะเกสัตสะมมะนะภะลาหะมะนิยาปะชายะสะเทวนุสายยะอนุตลังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมโพธิงปัญจะยาสิงยะโตจะโข,ขเมพิเทเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติบาวิวะลังทวาทะสาการังยะถาปูตังยานัทัสานังสุวิสุทธังอาหาสิอะถาหังพิเทเวทะสะเทวเกโ,โกโลโกโลสมาละเกสัพะระหะมะเกสะ,สะมะละ นะภาระหะมะนิยปะชายะสะเทวมนุสายะอนุตะลังสัมมาสัมพธิงอภิสัมพุโทโธปัญจะยาสิงยาน,นจะปะเะีทัศนังอุทะปาธิกุปปาเมวิมุติหะยะมันติมาชาตินัทธิธานิปุปนัตพระโวติอิทะมะโวจะภะควาตันตะมะนาปัญจวัคคยาภิกขุภควาโต ภาสิตังอาภินันทุงอิมะสะมินจะปะนะเวยากะละนะสะมิงพระยะมาเนอายะตะสะตัมมะโตโกทัญะสะวิละชังวีตะมะลังธรรมะจักขุงอุทะปาทิยังกินจิสะมุทะยะธรรมังสัมพันติงนิโรธะธรรมันติ ปะวะติเตจพระวัตโตธรรมะจักเกภุมมาเทวาสันธมนุสสาวสุงเอตัมพระวัตตาภารณาสิยังอิสปเตนะมิฆทะเยอ,อนุตะลังธรรมะจักกังปะวะติตังอาปะวะติยังสามนีนะวาพระราหะมะนีนะวาเทวนะวามาเน,นะวาภาระหะมุนาวาเกนะติวาโลกะสะมมินตีติ คุมานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวะสิงตาเทวาสัทธนุสาเวสุงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามะเทวาสัตธมนุสาเวสุงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัทธนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวายนิมาละนะรตีเทวสัตถมนุษาเวสุงนิมาณรตีนางเทวานังสัตว์ทังสุตวาป่าละนิมิตะวสัตวตีเทวสัตถมนุษาเวสุงป่าละนิมิตะวสัตวตีนางเทวานังสัตวาพระละหะมะกายิกาเทวสัตถมนุษาเวสุง เอตัมภควันตาภารณะสียังอิสีปะเตนะมิขะทะเยอนุตาลังธรรมาจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสามะนีนะวาภะราหะมะณีนะวาเทวานะมาเลนะวาภะระหะมุนาวาเกนะจิวาโลกะสะมินติอิติเหติหะนะ คณีนะตนะมุหุตเตนะยาวะพระละหะมะโลกาสัทธาอัพพุทธขันจิอะยันจะทะส,ะสะสะหัสสีโลกาทาตุสัมกัมปิสัมปะกัมปิสัมป,ป,มปะเวทิอัปปะมานจะโอลาโลโอภาโสโลโเกปะตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังอัทโขภคะวาอุทานังอุทาน,ทานสิ อญญาสิวตัตโพโกทันโยอญญาสิวตัตโพโกทันโยติอิติหิทังอายะสะมะโตโกทันยะสะอญยาโกทันโยเตวะนามังอโหอสีติ